นัวกูบอกเลยนัว60อะต้องมีอะอ่ะกูว่า
กูให้65เลยกูต่อ
กูต้องมี60อะ
กูให้65 เลยเพื่อน
เป็นล้าน
เดี๋ยวกู
ให้100
โหมันเอาเหี้ยเลย100
ดุย คนหน้าต่างเลย
เฮ้ยอ๋อมันลงช้ามันลงช้ามันลงช้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเพิ่งเคยไว
ไม่ได้ ได้ปืนได้ปืน
ปืนไม่ขึ้นมือ
แหลกแหลกแหลก
โอ้ได้แต่ตูตีคุย เอาเอาดิเอาดิไอ้เหี้ย
ไปเจอไปไปไป เจ๊เดินกูได้เลยเพื่อนกูวางวางวาง
ไม่ได้กูไม่มีปืนดี
ซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้เอ้า กูลากใครมาเนี่ย
ว่าฝั่งซ้ายมาเก่ง
ไกลไปเจ๋งไปช่วยบอลก่อนปะ
ดึงยาน้ำก่อนได้ปะ
ไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ดีไม่ดี
ปอนอยู่ไหนวะ
ไม่เจ๋ง ปอนลองนะปอนลองซ้ายปอนนะ
ไอ้เหี้ยวิ่งมาตรงกระสุนจริงๆเลยมึงอ่ะ
ไอ้ปอนปอนซ้ายซ้ายปอน
มาอีกตัวนึงเอ็มยิงดิ
ไม่เห็นไม่เห็น
เจอเจอ
บัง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 
สวยสวย
ตาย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 
สกายน็อกสกายน็อกอุ้ยเลือดกูเหลือนึง
ไปเพื่อน
กู
ตัวขวาซ้ำให้หน่อยเดี๋ยวเจ๋งขวามือ
ไปเพื่อน
ขวาอีกขวาอีกขวาชิดเนี่ย
มีขวามากกว่านี้อีก
เฮ้ยขวาหลุดเสียงขวาหลุดตัวนึง อ๋อ
นัดสุดท้ายพอดีวะโทษโทษ ข้างนอกเจ๋งข้างนอก
เอ็มกูดึงยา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 
เออเดินไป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 
รอเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงมานี่นะ
ต้องกำแพงต้องกำแพงปอน
มุมหินมุมหินเอ็ม
เห็นปะ
บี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 สวยปอน
น็อกน็อก
ข้างในมีข้างในมี
มีตัวย้ำตรงกลางมีตัวย้ำตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ยปอน
เฮ้ยเห็นปะ
ลงมันบังลงมันบัง
เฮ้ยมันชักกระตุกมันชักกระตุก
ศพศพกระตุกศพกระตุก ยี่ศพกระตุกศพกระตุก
บนหัวมีตัวนึง ไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะกูเห็นรอยปืนอ่ะ
เจ๋งเราก็ได้นะเพื่อน
นับกูนับกูนับกู
ไอ้ตัวหัวเกียง
เฮ้ยไปถือปืน
ใจเก่งตัวนึง
หัวตายหัวตายหัวตาย
เห็นหลังบ้าน
ข้างใน
กูดึงยากูดึงยา
ไอ้เหี้ยลูกบอล
ดึงยากูดึงยเมีย
สวย
เพื่อนเหรอ เอ้าแตกอีก
อ้าว โอ้โอ้เหี้ยตกใจโอ้
ใจร่มใจร่ม้
โอ
เฮียกูได้คอนเทนต์อะไรเฮีย ล่ม
แต่กูเห็นตัวแม่งบักลอยข้างบนคน
ล่มชักตุก เออเห็นไอ้โคตรทัน
ไปข้างแม่ก่อนข้างในก่อนข้างในก่อน ได้ยินปะ
เดินเดินแม่งเลย
หลุดมาแป๊บนึงเมื่อกี้
ข้างนอกข้างนอกข้างหลัง
อ่า หลุดมาเพิ่ม
เฮ้ยข้างหลังขวาขวาขวา
หน้าเราหน้าเรา
เฮ้ยซ้ายพี่นะ คือ
ไป
ที่ไหนวะหาไม่เจอว่ะเพื่อน
ใส่เพื่อนใส่เพื่อน
ไม่ได้ใส่หูฟัง หูตาบอด
เฮ้ยกูเฮ้ยกู เออ
ข้ามข้าม
ขอความยาขอความยาไปเลยกูดึงยากูดึงยา
ก่อนก่อน
มากูมากู
Marked a location. Marked a location.
กูดึงด้วยกูดึงด้วย
ซ้ายเหรอ
ตายตายตาย
หัวหน้าปอน
กูไม่มียานี่หว่า
โคตรตก
เฮ้ยมีตัวว่าเจ๋งหน้ามึง เฮ้ยหน้าเบอร์สี่อ่ะ
เจ๋งกูมีเจ๋งกูมีเอาปะ เอาหมดละ
หมดยังหมดแล้ว
Awesome.
หมดแล้วหมดแล้ว
Awesome. I got supplies. I got supplies.
อีโก้คา
กีริโจนาเมการุโซกาเดซุนาเรซุกา
เฮ้ย เฮ้ย อะไร
เจ๋งได้เจ็ดยังเจ๋ง
เสียง
ได้แล้วครับพร้อมแล้วอะของแต่งเต็มหมดแล้ว
อืมเวอร์
ไปโพไปซื้อของแต่ง อ้าวไอ้เหี้ยนอกวงโพอ่ะเจ๋งกลับมา
ใช่เหรอเออว่ะเฮียวงข้างล่าง <laughs> ไม่ได้ดูเลยนะคุณจะทิมโพอย่างเดียวเลยสัตว์
เต็มอะไร
<laughs>
ลงยาลงยา
โพเฮียอะไรสัตว์เราลงข้างบน
เราอยู่ยาร์ดไม่ใช่เหรอ้
โอ
เจ๋งดิ
เราอยู่ยาร์ดเฮ้ย ทำไงอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
กดไปที่กระเป๋าอ่ะ
ไหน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 
หั นหน้าดิหันหน้าดิเจ๋งเนี่ย เออนี่
เฮ้ยคนละฝั่ง
แล้วก็นี่นี่ต้องอย่างนี้
เออลองลอง
อ้าว
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
อะไรนะ ได้อะไรเอ็ม
เนี่ยเอ้า
เจ๋งมันต้องหันหน้าไปฝั่ง
<laughs>
นี่หันหน้าอีกนะ
หันไปข้างหลังเสียงก่อน
เนี่ย
เฮ้ยเออเออได้ละได้ละ
ใช่มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ดิมันต้องไม่ใช่อย่างนี้ดิ เอาไป
เรา
เออ
เออ
ได้ละได้ละ
เออ ต้องอย่างนี้ดิ เออ
ไป
พี่เบอร์สี่เขามานั่งดูเราแล้ว
พอใจยังไอ้เหี้ย มันดิบไม่ได้วะ
มันไม่ได้
<laughs>
มันไม่ได้ผิด เดี๋ยวความ ไม่กดผิด
Marked a location.
ไม่เจอหรอ
เฮ้ยมันบอกเจอคน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ็ม
มีคนว่ายน้ำอยู่อะ
โอ๊ต
Watch out!
โอ้ปอนไอ้เหี้ย
Watch out! Help!
โอ้โห
โอ้ปอ
ของทีมวะปอน
มาช่วยหน่อยดีมาช่วยหน่อยดีเอ้ยมันอยู่ตรงศพกูวงศพกูร่วงเลยร่วงเลยสองตัวร่วงเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวนึงตัวนึงตัวนึงเจ็บแล้วเจ็บแล้วตรง มันออกขวาไปอ่ะเอ็มเอ้ยตรงหลังยูซีหลังรถยูซี
เฮ้ย มีตัวได้ไงวะ
ไปแก้แค้นให้เพื่อนเบอร์สี่ด้วยแล้วกูเดี๋ยวกูไปชุบเอง
คุณแดง
เอ้าเบอร์สี่ตายเหรอโอเคโอเค
ซ้ำซ้ำไม่ถึงซ้ำ
สามตัวนะสามตรงผมสามตัวนะ
ใช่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 
โอเคเพื่อนโอเค
ใจเย็น
เอาโอเคกันไปชุบกัน
เพื่อนเฮ้ยหลังยิงมาหลังยิงมา
วู้ฮู
มาแล้วจิ๋ง้เพื่อนมา ออก
วู้ฮู้ยางแตกข้างนึงด้วยน้อง
ไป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 เดี๋ยวกูดูตัวให้เดี๋ยวกูดูตัวให้
มอไซค์เอามอไซค์ไปดิเอามอไซค์ไปดิ
เอ็มไปได้ไหมเอ็มได้มึงไปได้ไหม
เอ้ย
เพราะว่ามึงมีลมอ่ะ
มึงไปมึงไปกูจะเล่นกูจะเล่น
อ่าได้มันมาชิดมันชิด มันชิดแล้วเอ็มไป
เอาแล้วเนาะ
ตีนดิยิงตีน
เจ๋ง
เฮ้ยเฮียเวลาจะหมด
ถึงจะไปก็ไปเว้ย
ดีเพสดีเพสดีเพส
มัน
ไปดูไปดูไป
โอเค
เวลาจะหมด
ด้วยไปไปไป
เวลาจะหมด
ไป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 เลยไปเลยไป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 ด่วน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 
นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวทันทันทัน
อืม ไม่ใช่ตี้ที่ยิงผมนะ
โอเคพี่มันน่าอยู่ปั๊มอะ
มันคือ
เฮ้ยเจ๋งมันขับตามมึงมันขับตามมึงเจ๋งมันขับตามมึงมันขับตามมึง
ที่ยิงเบอร์สอง ตามมาทำคุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เร็วเร็ว
ไอ้ยิงเรียกยิงเรียกสวยมันหันว่า
กูยิงเรียกกูยิงเรียกกูยิงเรียกให้กูยิงเรียกให้
เอ็มมันมาให้เอ็มอ่ะ ตัวเดียว เอ้ย
ตกดีสัตว์
จ้วงจ้วงดีเอ้ยเจ๊
ปาดแม่งให้หมดเลยเอ็ม
ซ้ายมาซ้ายมา
อะไรทำเพื่อนกูบอกนี่ตายซะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ตี้ที่ยิงผมอยู่ดี
โอเคพี่
อ่าเหี้ย
Death crate.
มีให้101ตั้งตัวใหม่ได้เลย
Watch out!
มากูตัวหนึ่ง
Marked a location.
Tell me why
อุ้ยเหี้ยอย่าอย่าอย่ามึงมีสไนด์แน่เลยกูว่าอะไรสัตว์ มึงเล็งแบบนี้มึงมีสไนด์แน่
เบอร์สี่ป่ะ
Marked a location.
แป๊บ
หัวแตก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 
เบอร์สี่
เอออะไรเรา
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนยิงไล่หลังมาเบอร์สี่
มีให้101เราทิ้งไว้หน้าตู้
เฮ้ยมีรถมาทิ่มเฮ้ยแพนด้าแพนด้า
I got supplies.
อะไรวะ ไม่กดผม what the fuck
ทำไมแพนด้า
ไม่กดกิ้ง
เออมันไม่กดกิ้งวะ เฮ้ยเอ็มสโมกสโมกมีสโมกไม่ถึงด้วยเหี้ย
สมมติไม่ถึง
ติดหน้า
เป็นหน้าบัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยใส่มันเคาะไอ้สัตว์
หากูดีอีกเอาให้ไอ้แก่นั่นน่ะ
วะ
เขาอยู่ไหนวะเอ็ม
จอดรอเราเจ๋ง
ไม่เห็นเหมือนกันเป็นแพนด้าแพนด้ามาแพนด้ามา
Marked a location.
ได้ยัดเรา
Their vehicle is smoking.
จะทำไมยัดทำไมยัดได้อะไรยัดแล้วได้อะไร
ทำอะไร
เพื่อนมึงคบดีหรือเปล่าแล้วมายัดอ่ะ เพื่อนมึงคบดีแล้วหรือเปล่า
ตัวนี้ตัวนี้เพื่อนตัวนี้มากูมากู
เจ็บแล้ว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 ตรงต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เจ็บแล้วตัวเดียว
ชุบปอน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 ไปชุบปอนไป
ไม่ได้
สวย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 
สวย
ทำได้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 
ไม่ได้ไม่ได้ละ
ผมโลแป๊บนึง
เดี๋ยวเพื่อนต้องไปไปไม่ไม่
มาแล้ว เฮ้ยมีรถข้างบนเปลี่ยนนะเนี่ย
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช้ได้นะ
มันมีชุบตัวเองป่ะปอน
ตามยัง
ยัง
ตามได้เฮีย
เออ
รถเราโดนจ่อหมดปะ
ไปรถไปรถไปรถ
เออ เดี๋ยวเพื่อน ข้างล่างมันจะยิงกันอยู่นะ แถวริมแม่น้ำ
ไปบ้านมา
เอ้ยปุ่มยิงก็กดไม่ติดเอ้าเอ็ม
มาเก่ง
บ้านชั้นสองบ้านชั้นสอง
โอเค กูชุบเจ๋งกูชุบเจ๋งอ๋อชุบเองใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยก็ไม่ต้องกูมีชุบกูมีชุบ
เดี๋ยวเขาลงไปเขาลงไปเขาลงไป
<laughs> กดปุ่มยิงไม่ติดไอ้เหี้ยเกือบดีอย่าง
เกิดอะไรข้างหลังกูเจ๋งอย่างนะเฮ้ย เจ๋งนอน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 มีนอน
เดี๋ยวละมีอีกปะวะ
เจ๋งมันจะบินทำไมเพื่อน
เฮ้ยมีอีกตัวเอ็มที่เดิมมีอีกตัว
บ้านกูเนี่ยบ้านกูเนี่ย ช่วยหน่อย
ใช่เหรอ เดี๋ยวเสียรับทราบ
เจ็บเจ็บเจ็บขาดนัด
เชี่ย
โอ้
เดียวเอ็ม
ย
เอ็มเอ็มขาดนัดเดียว
ตรงไหนตรงไหน
กูก็
รอดอยู่หน้ากูรอดอยู่หน้ากูอะ
มีบ้านสามแล้วก็บ้าน
หลังกูอะ
ขวาบ้านขวาบ้านขวาบ้านหน้ามึงอะ
เนี่ยแถวใต้ตีนไอปอนอะเนี่ย
ไม่ใช่ใต้ตีนกู
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่ง
ตรงที่กู mark อะ
ไอ้เหี้ยเคลียร์คนละ
ไอ้เก่งมันจะบินหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยเก่งแม่งโยนไอ้สัตว์
เคลียร์เป็นตี้เป็นตี้ก่อนนะ เคลียร์ให้มันทีละตี้ก่อนดิ
วู้ฮู้ ไอ้เหี้ยปอนตายเหรอ
เออกูตาย
ตายตอนไหนวะ
ตายไปแล้ว
ตั้งนานแล้วเนี่ย
เพื่อน
ไม่ได้ยิงแล้ว
มาซ้ำวิ่งมาซ้ำผมแล้ว
เฮ้ยหวยละ
ไอ้เก่งแม่งโยนไอ้เหี้ย
บอกเนี่ยผม ไอ
<laughs>
อยู่ดาดฟ้านะ
เล่นพยายามไม่เก่งโยนไอ้เหี้ย
เจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อน
ล็อกอยู่ตรงประตูเลย
ลองบ้านขวานะเอ็ม
อ่า มีสโมกมีสโมก อย่าไม่เห็นพุทโธพุทโธกำมังไม่บังตาสวย
ลงรถหน่อย ลองเน็ตพอ
ถ้าเน็ตก็จีจีนะครับเพื่อนกลัวเลยเจ๋ง สวย
สวยสวย เนี่ยหน้ากูเนี่ยหน้าเราเนี่ยสองตัวเนี่ย
Awesome.
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเพื่อน
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วตัวหนึ่ง
ขวาตรงรถบรรทุกรถบรรทุก รถบัสรถบัส
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านนะ
ขอปั๊มยาแป๊บนึงขอปั๊มยาขอปั๊มยา
สองตัวสองตัวมีบ้านซ้ายขวานี่
ขอปั๊มยาก่อน
บ้านขวาก็มีเหรอ
เออ
เฮ้ยมันอยู่ต้นไม้ต้นนู้นเอ็ม
ตัวที่ อ๋อไปนู่นละ
หน้ามึง
หลังเอ็มหลังเอ็ม
เออเพื่อน เชี่ย
เอ้าตัวหลังคา
เดี๋ยวบ้าน
บ้านนี้
ไม่มีใครเคลียร์หรอ
เดียวเดี๋ยวบ้านเดียวเนี่ยเดี๋ยวบนบ้านเนี่ยบนบ้าน
บ้านนี้บ้านนี้ เออบ้านนี้ อืม
ดาดฟ้าปะ
ใช่
มันนอนติ๋มติ๋มมันอยู่ขวาขวา เจ๋งยิงฟรีเจ๋ง อยู่ขวาเห็นปะเออตรงนั้นเลยเจ๋ง เออ
ตาย
บึมบัม
สวยเพื่อน
สวยเฮ้ยมันชุบรีบขึ้นรีบ้ขึ้นรีบขึ้น
วู้ฮู
ขึ้นเลยเจ๋งไม่ต้องถือ
เอ็มซ้ำด้วยระเบิด ซ้ำด้วยระเบิดเอ็ม
ครับเมื่อระเบิดยีไอชุบเสร็จแล้วมั้ง เสร็จแล้วเจ๋งโอ้โห
ไอ้เหี้ยเจ็บไม่ขึ้นมากูอะไรเงี้ย
ไม่เจ๋งแม่งเยอะ
ทำไม่ทันมันไอ้เหี้ยเจ็บนี้
เออ